มวยคู่ค้ำของรายการศึก PK แสนชัยครับประจำวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม 60 โดยสมชายเทศรุ่งเรืองหรือว่าเสี่ยแขกจัดครับ มาดูซีอุยสิงห์มาวินครับเจอกับทองพูนศิษย์พนัญเชิง ซีอุยสิงห์มาวินนี่ฟอร์มล่าสุดนี้เอาชนะคะแนนออฟไซด์หัวโรน้ำแข็งมานะครับก่อนหน้านั้นชนะคะแนนคุณหลวงสอคงเดชและเสมอกับเพชรไทยแลนด์ยอดมวยพลรัฐ ส่วนในด้านของทองพูนศิษย์พนัญเชิงครับนักชกจากแดนอีสานนะครับชนะหินลาดเล็กลูกหินลาด แพ้คมไผ่ครับแล้วก็มาชนะคะแนนเอกลักษณ์ปอพินพัฒน์ อนาคตนี่ใสแจ๋วทั้งคู่ครับ ไปได้ดีแน่นอนครับ เตะขวาหลุดเจอแข้งซ้ายของซีอุยครับซีอุยนี่จากแดนใต้ครับ ทางด้านของทองพูนนี่จากแดนอีสานครับกรรมการบนเวทีนี่กรรมการบุญพาปรากฏผลครับ ขวางครับซีอุย ลูกศิษย์ของเสียหนึ่งเสียเล็กเสียวัดนะ ตีเข่าซ้ายครับทางด้านของทองพูน กระดูกมวยประสบการณ์มวยนี้อยู่ที่ทางด้านของทองพูนแน่นอนแล้วครับอายุมากกว่าครับ ซีอุยก็ได้ช่วงได้ยาวครับ ตีได้ไม่ได้ครับตีได้ไม่ได้ตีเข่าขวามาครับซีอุยครับทองพูนตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาเสียบซ้ายโต้ครับตีเข่าขวาครับทางด้านของเจ้า ซีอุยครับ ทองพูนมหาสารคามนะครับเดินต่อครับทองพูน เตะซ้ายครับซีอุยครับทองพูนเดินเตะซ้ายแทงเข่าขวายก3ปล่อยตัวมานี่ซีอุยต่อ 7-4 เลยนะครับ ตีเข่าขวาครับซีอุยเสียบขวาของทองพูนครับ กรรมการครับบุญพาครับแยกออกมา ถือว่าได้เชียร์ได้เล่นเลยนะครับศึก PK แสนชัยครับ หมัดขวาของ ทองพูนตีเข่าซ้ายครับแทงขวาไปครับทางด้านของเจ้า ซีอุยทองพูนซ้ายครับอาศัยลูกขยันครับ เนี่ยครับขยมไปเรื่อยครับตีไปเรื่อย เดินต่อครับทองพูน มาขวาเจอซ้ายของซีอุยครับ ในก็ตีครับเสียงเชียร์นี่ดังกระหึ่มเลยครับ เชียร์มอรองนี่สนุกครับ มันได้แหกปากเสียงดังดีครับเดินเข้าไปหาครับทองพูนอุ้ยไปเจอแข้งซ้ายก่อนครับ แทงซ้ายครับทองพูนครับ ซีอุยตีขวาทองพูนซ้ายครับซ้ายแล้วยกบังไว้นี่ครับให้ซีอุยโต้ไม่ได้ ทองพูนเดินต่อครับเตะซ้ายครับซีอุยซ้ายครับสองแข้งเจอขวาของทองพูนแล้วก็เสียบซ้ายตามครับ ตีเข่าขวาครับซีอุย ยังไงครับตีเข่าขวาซ้ายโต้ ขวางขวางดีครับทองพูนครับ เอาตีซ้ายแล้วหมดยกที่3ครับ แลกกันมันหยดติ๋งครับอร่อยเหาะทีเดียวครับหมดยก3ขึ้นยก4ครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ครับทองพูนพลิกกลับมาต่อ 5-4 ครับ มวยทรงเดินแหละครับทางด้านของทองพูนครับเนี่ยครับตีซ้ายตีขวาครับ ซีอุยนี่ต้องขยันหน่อยครับเด้งตีเข่าซ้าย จะว่าไปแล้วนี่บางครั้งก็อยู่ที่เซียนมวยจะเอาใครนะครับ อาวุธก็เป็นส่วนประกอบ แต่เซียนมวยส่วนใหญ่เอาใครเท่านั้นแหละฮะ แล้วก็บางทีบางครั้งมันก็พ่ายไปตามราคาครับ กรรมการบุญพาแยกออกมาครับ ซีอุยต้องขยันนะครับแล้วต้องถอยน้อยกว่าเดิมครับยกนี้ เอาละครับไม่ถอยไม่ถอยงานแข้งซ้ายรอครับเตะซ้ายไปครับทองพูนเจอซ้ายของซีอุย แกสลับกาดขวาออกทีกาดซ้ายออกทีครับทองพูนครับ ก็เรียกว่ามวยประสบการณ์เยอะกว่านะครับเดินเข้าหานี่ครับ ขวาออกซ้ายออกตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายครับ ฝันศอกครับ ตีเข่าขวาครับแหมซีอุยไปยืนตัวแข็งรับอย่างเดียวไม่ได้นะครับ นี่คือรอป้องกันครับคือไล่ขาคู่ต่อสู้ไม่ให้คู่ต่อสู้ตีถนัด เอาละครับแข้งซ้ายของซีอุยทำงานอีกแล้วครับ ตีเข่าขวาไปครับทางด้านของ เดินต่อครับ ทองพูน โอ้ดักแทงขวาแต่ว่าทองพูนมาก็ตีเข่าซ้ายมาเหมือนกันครับ ลุยต่อครับทองพูนโยกไปเจอแข้งซ้ายของซีอุยครับ แล้วก็พยายามเสียบซ้ายครับสู้เข่าครับทองพูนนี่ในเห็นเลยนะครับว่าทองพูนนี่ช่วงนี้สั้นกว่าเล็กน้อยครับ แต่ว่ามั่นใจว่าแข็งแรงครับพยายามสู้เข่าในครับ ก็ยังทรงเดินนะครับทางด้านของเจ้าทองพูนครับเดินไปเรื่อยครับซีอุยเตะซ้าย หมดยก4ครับ ดูมั่นใจทั้งคู่นะครับตลาดหลักทรัพย์นี่แหมโบกแดงทีโบกน้ำเงินทีครับราคานี่ก่อนปล่อยตัวนี่เสมอทองพูนครับ ราคาเสมอน้ำเงินนะครับ นี่ครับมวยเดินมวยถอยครับ ขวางครับ แหมก็ตีกันได้คนเบาๆครับเอาเด้งตีซ้ายครับทองพูนครับ ซีอุยก็ตีขวาครับ ตีเข่าขวาครับทองพูนครับซีอุยตีขวาครับ ตีเข่าขวาครับซีอุย ตีเข่าซ้ายครับซีอุยครับ แทงเข่าขวาครับซีอุยครับแทงซ้าย ทองพูนก็ตีเข่าซ้ายครับแม่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับยกสุดท้ายนี่ครับ คือบรรยากาศมันได้ครับคุณผู้ชมครับเอาละครับไม่เข้าครับเนี่ยครับเกรงๆกันแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับ เนี่ยครับมวยรุ่นน้องก็กลับมวยรุ่นพี่ครับ น่ารักครับ เหนืออื่นใดก็นี่แหละครับภาพตรงนี้ครับสวยงามจริงๆครับ กรรมการบุญพาปรากฏผลครับรวบรวมคะแนนครับ ชูมือไปที่ทางด้านของ โอชูสองมือเลยครับเสมอกันไปครับแม่เสียดายทั้งคู่ครับ สามหนุ่มสามมุมนะครับ48 49 49 48 แล้วก็48 48ครับจากวิสุทธิ์ยิ่งอุปการอนุชาทรัพย์สมบูรณ์แล้วก็อนันต์เปี่ยมสุขคนครับ มีโอกาสรีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งสูงมากครับมวยคู่นี้ครับ ก็ตามภาพตามสายตาแล้วครับ คู่ขี้สูสีเป็นอย่างยิ่งครับ ทั้งซีอุยแล้วก็ทางด้านของทองพูนครับ สมราคาครับสุดยอดมวยเด็กครับ106 ปอนด์เท่านั้นเองครับอนาคตไปไกลมากครับมวยคู่นี้ครับ